สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Mobile Training by Doctor Chom นะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องขันธ์ห้ายังไม่จบนะครับ ขันธ์ห้าเราพูดกันไปแล้ว ขันธ์ห้าคือใคร ขันธ์ห้าก็คือตัวเรานี่นะครับ ประกอบด้วยห้าส่วนห้ากองเรียกว่าขันธ์นะครับห้าขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เราพูดไปแล้วรูปจบไปแล้วใน สี่ อี พี ใครที่ยังไม่ได้ไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะครับ เราจะได้พัฒนาว่าเราจะทำไงให้รูปเราแข็งแรงเพื่อเป็นฐานรองรับจิตของเราอย่างมีคุณภาพ แล้วเราจะได้มีอายุขัยยืนยาวอย่างเต็มที่เพื่อใช้สร้างบุญสร้างบารมี และก็อยู่ในโลกมนุษย์อย่างมีความสุข มีผู้คนรักใคร่กันเต็มที่นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการพัฒนาจิตซึ่งมีสี่ส่วน เวทนารับสัญญาจำนี่คือขั้นต่ำ สังขารคิดคือกลางระดับกลาง วิญญาณคือรู้คือปัญญาระดับสูง ทำงานยังไงครับ ก็เริ่มต้นของจิตเราคือ จิตเราจะต้องรับกระจำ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 เป็นขั้นต่ำถูกไหมฮะ รับมาจากที่ครูสอนรับมาจากที่พ่อแม่บอก รับมาจากที่อ่านหนังสือตำรับตำรารับมาจากประสบการณ์ที่เราได้พบได้เห็นตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เราก็รับและก็จำรับและก็จำรับและก็จำแต่คนส่วนมากจะติดบ่วงอยู่ที่ขั้นต่ำครับก็คือ รับมาแล้วก็จำจำได้แล้วก็เอาไปใช้ใช้จากไหนใช้จากสิ่งที่ตัวเองจำนั่นแหละ ก็เขาบอกมาทางนี้ก็ไปทางนี้นี่เขาเรียกรับประจำรับประจำแล้วมันก็ใช้อยู่แค่นี้ใช้อยู่แค่นี้แล้วถามว่าเวลามีปัญหาอย่างอื่นนอกจากที่เราเคยรับและจำมาแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ครับบางคนไปรับมาว่าผิดหวังต้องโดดตึก ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยพอผิดหวังปั๊บก็โดดตึกฆ่าตัวตายเลย บางคนไปรับมาว่า เวลาเป็นคู่รักกันแล้วต้องรักแต่ถ้าจะเลิกลากันไปไม่ได้ต้องตายกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อย่างเงี้ยหรือไม่ก็คือต้องตายทั้งคู่ติดชีวิตทั้งคู่นี่คือบางทีไปรับแล้วก็ไปจำมา ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่เขาไปจำสิ่งที่ผิดมาและก็เลยปฏิบัติตามสิ่งนั้นโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดีรู้แต่ว่ารับกับจำฮะคราวนี้การรับการจำจะรับมารับจำและมีคุณภาพได้ยังไง รับมาจากไหนฮะรับมาจาก ตาดูหูฟังนะเอาง่ายๆว่าโซเขาเรียกอะไรสัมผัสที่เราสัมผัสข้างนอก รับอะไรรับมาจากตารับมาจากจมูกรับมาจากปากรับมาจากหูรับมาจากสัมผัสตัว ถ้ารับแล้วตั้งใจรับเมื่อไหร่นะ มันจะจำทันทีเลยจิตนี่คุณสมบัติของมัน แต่วงเล็บว่าต้องตั้งใจรับนะครับถ้าไม่ตั้งใจรับมันจะไม่จำนะ สมมุติว่า คุณจะไปทางคุณจะไปไหนก็ตามเนี่ยแล้วคุณก็นั่งรถไป แล้วคุณก็ตั้งใจมองทาง จนวันหนึ่งจะไปอีกทีนึง เชื่อไหมว่าเราไปแล้วคล้ายๆมันน่าจะเป็นเลี้ยวตรงนี้นะมันคุ้นๆเห็นไหมสังเกตไหมมันคุ้นๆหน่อยก็มันจำไปแล้ว มันจำได้แล้วครับเพียงแต่มันอาจจะต้องทบทวนหน่อยมันอาจจะต้องรื้อฟื้นกันนิดนึงเขาเรียกว่า ต้องตั้งใจ ถ้าตั้งใจดูมันจะจำสิ่งที่เห็น ถ้าตั้งใจฟังมันจะจำสิ่งที่ได้ยิน ถ้าตั้งใจดมมันจะจำสิ่งที่ดม ถ้าตั้งถ้าตั้งใจลิ้มรสมันจะจำสิ่งที่ลิ้มรส ถ้าตั้งใจที่จะโดนสัมผัสมันก็จะจำว่าสิ่งที่สัมผัสนั้นเป็นยังไงนี่เขาเรียกเขาเรียกว่ารับจำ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  แต่มีความหมายคือต้องตั้งใจรับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้อะไร คุณอยากจะจำอะไรโดยที่ไม่ต้องใช้ความจำมากให้ตั้งใจเลยครับเหมือนกำลังที่กำลังฟังฟังผมพูดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มองจอนะผมขับรถเพราะมันคือ Mobile Training คุณก็ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเชื่อไหมครับว่าที่ผมพูดทั้งหมดคุณจำได้ เราจะรับอะไรก็ตามต้องตั้งใจรับครับเพราะถ้าตั้งใจรับแล้วมันจะจำอัตโนมัติแต่นึกไม่ออกหรอกแต่ถึงเวลาแล้วมันจะดึงไฟล์นั้นออกเองโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะนั้นอยากจะอยากจะรับกระจำมีคุณภาพต้องตั้งใจรับนะครับแล้วมันจะจำ นี่แหละคือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในตัวเบื้องต้นที่รับประจำ และพบใหม่โอกาสหน้าใน Mobile Training by Doctor Chom นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับโควิดอย่างมีความสุขและก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ พบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ